อะไรทำให้หมูจิ๋มโมโห มาดูกัน ดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ป้าป้าลุงลุงค่ะผมวันนี้หมูจิ๋วจะมาฝึกชันคอนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อวานไปฉีดวัคซีนมานะคะ แล้วก็พยาบาล แนะนำให้น้องฝึก นอนคว่ำเพื่อที่จะให้เขาชันคอนะคะ เพราะว่าพอช่วงอายุที่เขาจะต้องนั่งเนี่ย เขาจะได้นั่งแบบมั่นคงเนาะ แล้วเมื่อวานเนี่ยไปเขาทำไม่ได้ เพราะว่าแม่ไม่ได้ฝึกเลยด้วยความที่สถานที่มันไม่เอื้ออำนวยนั่นเอง เดี๋ยวแม่ให้ดูนะ ทุกวันนี้น้องนอนรถเข็น และดูสถานที่มันไม่พร้อมเลย แต่วันนี้แม่เตรียมเสื่อมา และเราก็ปูผ้าปูผ้าพร้อมกับหมู คุณพยาบาลบอกว่าต้องเป็นที่นอนที่ไม่นิ่มเกินไป เพราะฉะนั้นแม่ก็จะปูผ้า หนึ่งผืน แล้วก็ ตัวนี้ เหมือนผ้าห่มอะค่ะ ก็คือถ้านิ่มมากมันจะไปปิดจมูกเขา เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหมูจิ๋วจะทำได้ไหม อันนี้วันแรก ลุ้นกันนะคะ แล้วเรามาลุ้นกัน อ๋อ ที่สำคัญนะคะ อย่าเพิ่งให้น้องกินนม ถ้าจะฝึกก็คือให้กินนมแล้วเว้นช่วงระยะเวลาให้น้องก่อน เพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องกินนมแล้วก็ไปฝึกคว่ำเนี่ย จะทำให้น้องแหวกได้นะคะ ไปกัน โอเค งั้นมาฝึกกันเลย ไป เอาจิ๋วพร้อม มา เอานะคะ อ้าว เริ่มจากให้น้องนอนหงายก่อน เสร็จแล้วแขนน้องนะคะ พับลงอย่างนี้ แล้วก็ทำไงต่อไอ้ทำไงต่อ พับสองข้างนะคะ แล้วก็พลิกตัวน้องนะคะ อ้าว พร้อม ไป ปุ๊บ ไปเลยโมจิวโมจิวชูชู โมจิวชูชูเดี๋ยวไปดูข้างหน้ากัน เอาแล้ว นี่นะคะ ต้องลูบอย่างนี้ด้วยโมจิว โมจิวลูก สู้ๆลูก จิว ช่วยเขาก็ได้นะคะ เอาไหวไหม ไม่ไหว เอา เอา อ่า เราก็ให้เขาทำจนกว่าเขางอแงอย่างนี้นะคะ ถ้าเขางอแงแล้วก็เอาขึ้นเลย อ้าวเอาขึ้นกัน น้องไม่ไหวแล้ว อ้าว พับแขนให้ตรงๆนะคะ นี่พับแขนอย่างนี้ อึ๊บ แล้วก็พลิกตัว อึ๊บ อ่า ว้า เอา ฝึกออกกำลังกาย อืมบ่นเลย บ่นเลย ไปดูกัน เป็นไง อ่า คนเก่ง คนเก่ง เอ๋เอ๋ เอ๋เอ๋ ยิ้มหวานหน่อยจิ ยิ้มหวานหน่อยจิน้องอารมณ์ไม่ดีเหรอ อืม โอเค ทำแบบนี้หลายๆรอบนะคะ วันหนึ่งสิบถึงยี่สิบครั้ง เรามาดูกันนะคะ ว่า วันต่อๆไปหมูจิ๋วจะสามารถทำได้ไหม อันนี้ตะกี้เนี่ยน่าจะเป็นรอบที่ประมาณห้าหกแล้ว แต่เดี๋ยวแม่จะทำต่อ มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ อีกรอบนึง ชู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  อ่า พับแขนนะคะ อึ๊บ หนึ่ง สองสามเอามาทางนี้ดีกว่า โอเค พับแขนน้องนะคะ แล้วก็พลิกเลย หนึ่ง สองสาม ปุ๊บ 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 จิ๋ว จิ๋ว สู้ๆลูก สู้ๆลูก เอาละ เอาละ เอ๊ะ นี่นะคะ ช่วยเขาแบบนี้ก็ได้นะคะ เอาละหนึ่ง สอง สาม อ่า ถ้าน้องไม่ไหวก็พอแล้วนะคะ พับแขนน้อง แล้วก็หงายขึ้น โอ้ อะ โอโอเค วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ เป็นกำลังใจให้หมูจิ๋วด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หมูจิ๋วด้วยนะครับ เออ บ๊ายบาย บนบนบน บนบนบนบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม